ค่ะมีใจก็ตามมาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้บ๊ายบายค่ะ การบีบน้ำมะนาวครับพี่น้องนี่ มะนาวที่อ่อนกับบีบแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะบีบมะนาวใส่เกือบสิหมดลูกพี่น้องนะคะเพราะว่ายายอ่อนชอบ ลาบ สวัสดีสวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ๋าเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้เข้าครัวยายอ่อนทำเมนูลาบหมูเด้อค่ะหลายมักว่าเผ็ดกะใส่นิดหน่อยเด้อค่ะ อันนี้รสชาติตามใจฉันเนาะพี่น้องเนาะรสชาติตามใจฉัน แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ให้มันสุกหอมกลุ่นกันนะพี่น้องคะแล้วก็เอาหมูนะคะเอาหมูที่เฮาสับไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องลงไปผัดค่ะพี่น้องลงไปผัดให้สุกเนาะค่ะนี่กับให้นัวพี่น้องปรุงรสให้นัวแล้วอย่าลืมพี่น้องจ๋า ที่ขาดไม่ได้ด้วยค่ะ พริกป่นค่ะเพื่อนๆค่ะพริกป่นนะคะพริกขั่วใส่เครื่องหมดแล้วเด้อพี่น้องเนาะค่ะใส่น้ำมะนาวพริกน้ำปลาชูรสเอาพอดีพองามกับตามที่เจ้าของชอบนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามที่ว่าหมูเราเยอะไหมเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันแซ่บๆเนาะค่ะทำแซ่บเราก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้กับประมาณนี้เด้อค่ะ นี่ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะอร่อยสุดๆนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆพี่น้อง ยกเขียงเลยแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนพี่น้องตามด้วยหอมซอยพี่น้องจึ๊บ หวานลงไปเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะ หวานลงไปทำบ่แซ่บก็บ่อร่อยเนาะพี่น้องนี่กะจะประมาณนี้เด้อค่ะนี่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วใส่แล้วโคเลโคเลเลยจ้าเพื่อนๆจ้าโคเลเลยเนาะค่ะ ยอดว่าพริกป่นเฮาเอาตามใจชอบเด้อค่ะเอาตามใจชอบเอาตามใจมักพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่ให้มันสุกหอมกลุ่นกันนะพี่น้องคะแล้วก็เอาหมูนะคะเอาหมูที่เฮาสับไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องลงไปผัดค่ะพี่น้องลงไปผัดให้สุกเนาะค่ะนี่กับอีกหนึ่งอย่างก็คือข้าวคั่วพี่น้องจ๋ายายอ่อนบ่ได้ซื้อเด้อค่ะข้าวคั่วทำเองเนาะค่ะคั่วเองแล้วค่ะปั้นเองเฮ็ดเองพี่น้องค่ะตำเองเนาะค่ะโรยลงไปพี่น้องชูรสเนาะค่ะ แล้วก็รสดีพี่น้องค่ะ เกลือนิดหน่อยพี่น้องเนาะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วยายอ่อนกะสีมาทำการปรุงเครื่องพี่น้องค่ะปรุงเครื่องด้วยการคนให้เข้ากันเนาะค่ะน่ากินบ่คะพี่น้องคะน่ากินไหมคะ ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้องคะทำง่ายๆแล้วค่ะแซ่บนัว แซ่บนัวอีกหนึ่งอย่างก็คือข้าวคั่วพี่น้องคะยายอ่อนบ่ได้ซื้อแล้วค่ะข้าวคั่วทำเองเนาะค่ะคั่วเองแล้วค่ะปั้นเองเฮ็ดเองพี่น้องคะตำเองเนาะค่ะโรยลงไปพี่น้องที่ครัวยายอ่อนพี่น้องมื้อนี้แซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนเนาะค่ะ ซิมเมืองพี่น้องชิม หลายมักว่าเผ็ดกะใส่นิดหน่อยเด้อค่ะ อันนี้รสชาติตามใจฉันเนาะพี่น้องเนาะรสชาติตามใจฉัน แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้พี่น้องเห็นไหมคะ ทำเมนูลาบหมูเนาะค่ะ อันนี้คือผัดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะยายอ่อนใช้น้ำมันพืชเนาะค่ะสับหมูให้ละเอียดนะคะสับหมูใส่เครื่องหมดแล้วเด้อพี่น้องเนาะค่ะใส่น้ำมะนาวพริกน้ำปลาชูรสพี่น้อง ยกเขียงเลยแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนพี่น้องตามด้วยหอมซอยพี่น้องจึ๊บ หวานลงไปเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะ หวานลงไปหลายมักว่าเผ็ดกะใส่นิดหน่อยเด้อค่ะ อันนี้รสชาติตามใจฉันเนาะพี่น้องเนาะรสชาติตามใจฉัน แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ละเอียดก่อนเด้อค่ะแล้วก็ เอาน้ำมันพืชเนาะค่ะ ตำกระเทียมผัดกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องผัดกระเทียมใส่กันกับน้ำมันพืชเนาะค่ะให้นัวพี่น้องปรุงรสให้นัวแล้วอย่าลืมพี่น้องจ๋า ที่ขาดไม่ได้เด้อค่ะ พริกป่นค่ะเพื่อนๆค่ะพริกป่นนะคะพริกขั่วด้วยละเอียดก่อนเด้อค่ะแล้วก็ เอาน้ำมันพืชเนาะค่ะ ตำกระเทียมผัดกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องผัดกระเทียมใส่กันกับน้ำมันพืชเนาะค่ะให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะแล้วก็ เอาน้ำมันพืชเนาะค่ะ ตำกระเทียมผัดกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องผัดกระเทียมใส่กันกับน้ำมันพืชเนาะค่ะชูรสเนาะค่ะแล้วก็รสดีพี่น้องค่ะ เกลือนิดหน่อยพี่น้องนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วยายอ่อนกะสีมาทำการปรุงเครื่องพี่น้องคะปรุงเครื่องด้วยนะคะมีใจก็ตามมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้บ๊ายบายค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ ทำเมนูลาบหมูเนาะค่ะ อันนี้คือผัดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะยายอ่อนใช้น้ำมันพืชเนาะค่ะสับหมูให้ละเอียดนะคะสับหมูแล้วพริกป่นเฮาเอาตามใจชอบเด้อค่ะเอาตามใจชอบเอาตามใจมักพี่น้องมักเผ็ดแต่ใส่สุดยอดจี๊ดจ๊าด เผ็ดหอม เผ็ดแล้วก็หอมข้าวคั่วหอมพริกป่นพี่น้องพี่น้อง ยกเขียงเลยแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนพี่น้องตามด้วยหอมซอยพี่น้องจึ๊บ หวานลงไปเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะ หวานลงไปที่ครัวยายอ่อนพี่น้องมื้อนี้แซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนเนาะค่ะ ซิมเมืองพี่น้องชิม ใส่เครื่องหมดแล้วเด้อพี่น้องเนาะค่ะใส่น้ำมะนาวพริกน้ำปลาชูรสเอาพอดีพองามกับตามที่เจ้าของชอบนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามที่ว่าหมูเราเยอะไหมเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันแซ่บๆเนาะค่ะทำแซ่บเราก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดจี๊ดจ๊าด เผ็ดหอม เผ็ดแล้วก็หอมข้าวคั่วหอมพริกป่นพี่น้องสุดแล้วก็โคเล่โคเล่แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยทำประมาณนี้ค่ะอยู่ง่ายนะคะอยู่แบบเรียบง่ายกินแบบเรียบง่ายค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะยายอ่อนจะทำยอดนะคะ สุดท้าย <laughs> ยกเขียงเลยนะให้มันสุกหอมกลุ่นกันนะพี่น้องคะแล้วก็เอาหมูนะคะเอาหมูที่เฮาสับไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องลงไปผัดค่ะพี่น้องลงไปผัดให้สุกเนาะค่ะนี่กับแบบนี้กับประมาณนี้เด้อค่ะ นี่ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะอร่อยสุดๆนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ทำเมนูลาบหมูเนาะค่ะ อันนี้คือผัดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะยายอ่อนใช้น้ำมันพืชเนาะค่ะสับหมูให้ละเอียดนะคะสับหมูให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะแล้วก็ เอาน้ำมันพืชเนาะค่ะ ตำกระเทียมผัดกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องผัดกระเทียมใส่กันกับน้ำมันพืชเนาะค่ะค่ะมีใจก็ตามมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้บ๊ายบายค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะน่ากินบ่ค่ะพี่น้องคะน่ากินไหมคะ ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้องคะทำง่ายๆแล้วค่ะแซ่บนัว แซ่บนัวพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ทำเมนูลาบหมูเนาะค่ะ อันนี้คือผัดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะยายอ่อนใช้น้ำมันพืชเนาะค่ะสับหมูให้ละเอียดนะคะสับหมูคนให้เข้ากันเนาะค่ะน่ากินบ่ค่ะพี่น้องคะน่ากินไหมคะ ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้องคะทำง่ายๆแล้วค่ะแซ่บนัว แซ่บนัว สวัสดีสวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ้าเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้เข้าครัวยายอ่อนทำเมนูลาบหมูเด้อค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ข้าวคั่วแล้วก็ พริกป่นพี่น้องเนาะค่ะ คนก่อนพี่น้อง คนเนาะค่ะคนให้เข้ากันพี่น้องเห็นบ่ ให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะแล้วก็ เอาน้ำมันพืชเนาะค่ะ ตำกระเทียมผัดกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องผัดกระเทียมใส่กันกับน้ำมันพืชเนาะค่ะเอาพอดีพองามกับตามที่เจ้าของชอบนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามที่ว่าหมูเราเยอะไหมเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันแซ่บๆเนาะค่ะทำแซ่บเราก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะยอดเนาะค่ะ สุดท้าย <laughs> ยกเขียงเลยนะเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ข้าวคั่วแล้วก็ พริกป่นพี่น้องเนาะค่ะ คนก่อนพี่น้อง คนเนาะค่ะคนให้เข้ากันพี่น้องเห็นบ่ ยอดเนาะค่ะ สุดท้าย <laughs> ยกเขียงเลยนะทำบ่แซ่บก็บ่อร่อยเนาะพี่น้องนี่กะจะประมาณนี้เด้อค่ะนี่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วใส่แล้วโคเลโคเลเลยจ้าเพื่อนๆจ้าโคเลเลยเนาะค่ะ ยอดว่าพริกป่นเฮาเอาตามใจชอบเด้อค่ะเอาตามใจชอบเอาตามใจมักพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่พี่น้อง ยกเขียงเลยแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนพี่น้องตามด้วยหอมซอยพี่น้องจึ๊บ หวานลงไปเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะ หวานลงไปชูรสนะคะแล้วก็รสดีพี่น้องคะ เกลือนิดหน่อยพี่น้องนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วยายอ่อนกะสีมาทำการปรุงเครื่องพี่น้องคะปรุงเครื่องด้วยทำบ่แซ่บก็บ่อร่อยเนาะพี่น้องนี่กะจะประมาณนี้เด้อค่ะนี่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วใส่แล้วโคเลโคเลเลยจ้าเพื่อนๆจ้าโคเลเลยเนาะค่ะ ยายอ่อนหมูนี่ยายอ่อนจะให้รสชาติมีรสชาติเปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้องคะจะให้มีรสชาติเปรี้ยวเนาะค่ะให้เปรี้ยวจักหน่อยเนาะค่ะจะได้แซ่บๆค่ะพี่น้อง ปรุงรสประมาณนี้เด้อเพื่อนๆค่ะนะคะ ผัดให้สุกปรุงรสน้ำปลาให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะแล้วก็ เอาน้ำมันพืชเนาะค่ะ ตำกระเทียมผัดกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องผัดกระเทียมใส่กันกับน้ำมันพืชเนาะค่ะให้นัวพี่น้องปรุงรสให้นัวแล้วอย่าลืมพี่น้องจ๋า ที่ขาดไม่ได้เด้อค่ะ พริกป่นค่ะเพื่อนๆค่ะพริกป่นนะคะพริกขั่วด้วยแล้วก็โคเล่โคเล่แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยทำประมาณนี้ค่ะอยู่ง่ายนะคะอยู่แบบเรียบง่ายกินแบบเรียบง่ายค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะยายอ่อนจะทำใส่เครื่องหมดแล้วเด้อพี่น้องเนาะค่ะใส่น้ำมะนาวพริกน้ำปลาชูรสพริกป่นเฮาเอาตามใจชอบเด้อค่ะเอาตามใจชอบเอาตามใจมักพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่พี่น้อง ยกเขียงเลยแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนพี่น้องตามด้วยหอมซอยพี่น้องจึ๊บ หวานลงไปเลยพี่น้องจ๋าเนาะค่ะ หวานลงไปเลยให้มันสุกหอมกลุ่นกันนะพี่น้องคะแล้วก็เอาหมูนะคะเอาหมูที่เฮาสับไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องลงไปผัดค่ะพี่น้องลงไปผัดให้สุกเนาะค่ะนี่กับให้นัว